นี่คือซากโบราณสถานอูบมุงโบราณที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับพระธาตุหนองสามหมื่น ในตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ หลังจากที่ผมได้สักการะองค์พระธาตุและชมเสมาหินในวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงได้เดินทางไปชมอูบมุงที่ตั้งอยู่ฝั่งทิศตะวันออกห่างจากองค์พระธาตุหนองสามหมื่นเพียง300 เมตรเท่านั้น
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ อ๋อเจอพอดีนะ นี่ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับ ตรงนี้นะ อูบมุงจะอยู่ตรงด้านหน้าตรงโน้นนะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นพวกอาคารก่ออิฐอยู่ด้วยเนี่ยอยู่หลายจุดเลยตรงเนี้ย เป็นเนินนะครับ
อูบมุงเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับอิทธิพลศิลปกรรมในวัฒนธรรมล้านช้างลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐขนาดเล็กมีช่องคล้ายอุโมงค์สำหรับประดิษฐานรูปเคารพ บางแห่งใช้เป็นที่ปฏิบัติภาวนาซึ่งจะมีพื้นที่ขนาดเล็กสามารถเข้าไปได้เพียงคนเดียวเท่านั้น อูบมุงที่ตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิได้รับการสำรวจพบว่าพื้นที่โดยรอบมีร่องรอยสิ่งปลูกสร้างอื่นๆแต่ได้พังทลายเหลือเพียงกองอิฐเท่านั้น นอกจากซากโบราณสถานที่พบแล้วเรายังได้พบชิ้นส่วนโบราณวัตถุ อาทิใบเสมาหินที่ถูกวางไว้หน้าอูบมุงและแท่นฐานรูปเคารพที่สันนิษฐานว่าจะเป็นฐานพระพุทธรูป
อย่างบริเวณตรงนี้ครับก็เป็น เนิน ที่เป็น โบราณสถานที่พังทลายไปหมดแล้วแต่เห็นเป็นก่ออิฐอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอูบมุงตรงนี้ชัดเจนที่สุดนะฮะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับจะมีเนินแบบนี้ต้นไม้จะขึ้นปกคลุมนะอันนี้ก็ก่ออิฐเหมือนกันนะครับ ด้านหลังตรงนี้เหมือนกันฮะ ตัวนี้ก็ก่ออิฐ อยู่หนึ่งฐานนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าของอูบมุงเนี่ยจะมีหลักศิลา คล้ายๆเสมานะครับหลักหินที่พบ ทั่วไปนะในชัยภูมิเนี่ย จะแบบนี้ฮะ ทวารวดี จะพบหลักแบบนี้เยอะมากเลยที่ชัยภูมิ ด้านนู้นเป็นกองนะกองของอิฐนะที่มีการก่อสร้างอยู่ด้วย ด้านหลังอูบมุงตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ น่าจะสร้างอยู่หลายหลังนะ
สันนิษฐานกันว่าพื้นที่แถบนี้จะเป็นพุทธสถานโบราณที่มีความเก่าแก่ไม่ต่ำกว่า300 ปีและมีความเกี่ยวข้องกับชุมชนโบราณใกล้เคียงที่มีการพบเสมาหินจำนวนมากรวมถึงองค์พระธาตุหนองสามหมื่นอันเป็นสิ่งเคารพที่สำคัญของพื้นที่แถบนี้